นับวันออร่าความสวยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับแอฟทักษอรที่ตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่กับนนกุลชานนท์ เป็นอีกหนึ่งตำนานรักต่างวัยที่แน่นอนว่าหลายคนจะต้องจดจำไว้อีกนาน ล่าสุดแอฟทักษอรได้ออกมาเผยภาพแต่งตัวสวย ออกงาน บอกเลยว่าออร่าความสวยมาเต็มมาก ทำเอานนกุลถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า แต่งชุดนี้อีกนะครับ พร้อมอีโมจิคอนสุดน่ารัก จากนั้นนนกุลได้ให้สัมภาษณ์ หลังไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนแม่แอฟทักษอร โดยนนกุลบอกว่า ได้เจอเพื่อนแก๊งพี่แอฟครบแล้ว ไม่กลัวโดนแซว เข้าใจเจตนาเพื่อนๆเขา ยินดีที่พี่แอฟพาผมไปอยู่ในโลกของเขา แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมพาเข้ามาอยู่ในโลกของผม หวังว่าจะตอบรับเหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่ได้พาไปเจอคุณแม่ แต่ประมาณปลายปีจะพาไป ล็อกคิวพี่แอฟแล้วปลายปีนี้จะพาไปเจอคุณแม่แน่นอน ส่วนปีใหม่ที่จะถึงมี plan ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัว เพราะถูกเลื่อนมา อาจจะมีกินข้าวกันบ้าง ส่วนของขวัญที่จะให้น้องปีใหม่ มี plan เตรียมไว้แล้วว่าจะให้ของ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวแอบกระซิบถามพี่แอฟอีกที